อะไรเนี่ยมาถึงใครวิ่งอยู่ข้างล่างอะนะวิ่งหยิบปืนอยู่นั่นน่ะ
นั่นไง
I need a weapon.
เอาแล้วมาถึงมึงเปิดเลย แล้วมึงเปิดแล้วมึงได้คนเดียวเลย
มันก็ยิงคนเดียวไป
เออเอาเลยมึงคือใครนะกูได้เรียกชื่อถูกไอ้อัน
คำเดียวสั้นๆ
ก็นั่นแหละชื่อมันเขียนอยู่
ไอ้อัน
เอาแล้วไอ้อันยิงแล้ว ชื่อเหมือนเพื่อนผมเลยวะเพื่อนผมเปล่าเนี่ย ว้ายอย่ายิงเยอะตกใจนะเนี่ย
คอยอยู่ตรงนั้น
ใครอะ
ไม่อยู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 ่
ไหนอะต้องไหนอะมาร์กไหนอะมาร์กเหลืองเหรอ
Help!
ผมมาเก็บ
อุ้ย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 เหี้ย
ผมมาเก็บซากเล็กๆแถวนี้อยู่ แต่งไม่เต็มมันก็ยิงได้แค่นั้นแหละ โอ้โหแล้ว
ช่วยเพื่อนยังช่วยเพื่อนยัง
ยัง เพื่อนอยู่ไหนอะเอ้าเพื่อนดึงเสร็จแล้วมันดึงกันเสร็จแล้วอะ ผมอยู่ในนี่ผมอยู่ใกล้ไอ้นี่เลยไอ้ตัวที่ยิงอยู่ข้างบนเนี่ย
มึงอยู่นั่นเอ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 ง
แล้วปัญหา
อยู่นั่นเองตอดกูอยู่นั่นไหนเหี้ย
ไม่มีของไปสู้เขาอะ ถอกกระสุนออกมา
ขอกกระสุนหัว
ลืมคำนี้ไม่นานแล้ว มันไม่มีอ่ะก็ต้องก็ต้องถอกจากปืนอื่นไงปืนมันรีโหลดไปแล้วอ่ะ
ไปช่วยเพื่อนไหม
ผมเหรอ
เออ
ไปก็ได้
ไปกูได้ปืนยูชิมุระละ
เอ้ย <laughs> อักเหรออักโยชิมุระนะ
เออ
<laughs>
ไปไม่ไป
ไปจะหา scope อยู่เนี่ยไม่มี scope
Enemies ahead!
แอนนามีสาเหตุใครพูดอะผมเหรอ อ๋ออัน ไม่มีคูณอะไรเลยมีคูณสองอันเดียวอ่ะ อ๋อสองก็สองวะ ซื้อของได้ไหมเนี่ยมีคูณสี่อ่ะซื้อได้อยู่ อ่ะ ซื้อไปก่อนหนึ่งอัน ดีกว่าไม่มีอะไรใช้ โอเค
ไหนเพื่อน
มาละ
เพื่อนยิงอยู่ตรงไหนเพื่อน
มันยิงฝั่งโน้นฝั่งที่ผมยิงอยู่ตอนแรกกันแหละ
เฮ้ยใช้ เอ็ม สิบหก รัวได้ไหม
ได้ เอ็ม สิบหก ถ้าเปลี่ยนในนั้นก็รัวได้
กันนั่นไงใช้ไหมวะ
ไม่ไม่ไม่ผมได้ เอ็ม โฟร์ ละ มันยิงไล่หลังผมอยู่เมื่อกี้ แล้วผมซื้อคูณสี่มา มาหาคูณสี่ในนี้ต่อไม่มีไม่มีคูณสี่
Marked a location. Enemies ahead!
ยังอยู่ไหมเนี่ยหลังต้นไม้อะ ยังอยู่ใช่ไหม
Enemies ahead!
แล้วยิงตรงไหนอยู่เนี่ย
หลังต้นไม้ด้วย
โดน <laughs>
ยิงสุ่มๆไปงั้นไอ้เหี้ย
โดน <laughs> เอามึงโผล่มาอีกมึงโดนอีกอะมึงโดนสองเม็ดรวดเลยนะคิดดีๆนะ โดนอีกเม็ด <laughs>
Enemies ahead!
โดนสองเม็ดเลย โผล่มาสามรอบโดนทั้งสามรอบยังไม่รู้ตัวอีก
Enemies ahead!
นี่โดนอย่างไหนโดนอย่างไหนโดนอย่างไหน หินเหรอ เอ้ยหลังเข้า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 
หื หลังไหนอ่ะ
หลังหลังหลัง เอาเนี้ย
Enemies ahead!
แล้วก็อีกฝั่งโน้นด้วย เมื่อกี้มึง ยิงกู โดนนี่ร่วงเลยร่วงเลยร่วงเลยทั้งมันทั้งผมร่วงเลย ฝั่งโน้นร่วงแล้วพี่ ไอ้ฝั่ง
Enemies ahead!
ยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมด
มันก็จะเยอะเกิน
มันโดนล้อมอ่ะ
Help!
มันโดนล้อมตรงนี้ พี่ก็ไม่ไหว
อืม
ไปอยู่ด้านโน้นไปด้านโน้น โอ้โหเมื่อกี้มันโดนล้อมอ่ะมันไม่ไหวจริงๆโอ้ยอันช่วยไว้นี่ถูกใจเลย
Awesome.
โดนอีกแล้ว ปืนโยชิมุระ เมื่อก่อนหาได้จาก airdrop เท่านั้น
เดี๋ยวนี้เกลื่อน
เดี๋ยวนี้เกลื่อนละ นั่นไง
อืม
อยู่ข้างอยู่ข้างล่าง
เรียบร้อย
เหลือกี่คนนะเนี่ยเหลืออีกสามคน ไม่นับเรา
Marked a location.
เจอแล้วล่ะ น่าจะตีเดียวกันมั้ง
ไวไปหมดจริง
ใช่ใช่ใช่มันจะฟึบฟับฟึบฟับหน่อย แต่ตอนเล่นในมือถือไม่ได้รู้สึกว่ามันไวนะ หรือว่าเพราะเป็นในมือถือวะ
ไม่ได้ยินเสียงมันอยู่ในบ้านเมื่อกี้
ไม่แน่หูผมผมไม่ได้ยินนะ นั่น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 หินหินวิ่งเข้าบ้านละ
Enemies ahead!
เพื่อนมาร์กละ
ใช่
ระวัง
อยู่ข้างบ้านจริง
มีใช่ไหม ฝั่งโน้นก็อยู่ในบ้านนั่นนะบ้านเขียวออกมาออกมาออกมานั่นนั่นนั่น
Enemies ahead!
อยู่ข้างล่างหรือเปล่าล่างเนินอ่ะ ไอ้นน
นั่นน่ะ
ไอ้นนอยู่บ้านเขียวบ้านเขียว
ใช่บ้านเขียวแล้วนั่นน่ะเห็นไหมอีกตัวนึงนอนหมอบอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ ไหนอะหมอผมไม่ได้ดูจอไหนอ๋อยอดเขายอดเขาขวามือนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ็นมีสเฮดไหม <laughs> โดนอยู่โดนอยู่ ถ้าได้คูณแบบสักคูณหกนะสเปรย์ระยะนั้นผมว่าดึงอยู่อะ
Enemies ahead! Help!
นั่นน่ะไอ้เหี้ยข้างหลัง
เรียบร้อยหนึ่งสาม ไม่น่าใช่หนึ่งสาม เราอาจจะอยู่ที่สามถ้าตายตอนนี้ แต่พี่เก็บไอ้นั้นได้เราก็ขึ้นที่สองทันที
อ้า
จริงด้วย
กูยิงก่อน กูยิงก่อน
<laughs> มันยิงแม่นกว่า